สวัสดีครับผมสุรเชษฐ์ เกษมสารนะครับพบกันอีกครั้งนะครับจากวิดีโอที่แล้วยังจำรูปแบบของแชร์ลูกโซ่และธุรกิจเครือข่ายกันได้ใช่ไหมครับ ที่ผมถามแบบนี้ก็เพราะว่าธุรกิจแอบแฝงหรือแชร์ลูกโซ่ที่กลายพันธุ์ที่ผมบอกว่าน่ากลัวจากวิดีโอที่แล้วนะครับมันจะมีรูปแบบที่ผสมระหว่างธุรกิจเครือข่ายกับแชร์ลูกโซ่เข้าด้วยกันแล้วมันจึงทำให้มองยากยิ่งยิ่งขึ้นครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับมันทำให้ดูถูกกฎหมายมากขึ้นครับ โดยใช้รูปแบบลักษณะของธุรกิจเครือข่าย เช่นธุรกิจแชร์ลูกโซ่นะครับจากที่ไม่มีสินค้าก็ทำให้มีสินค้า และที่สำคัญมีแผนการตลาดจ่ายปันผลหรือโบนัสให้กับสมาชิกด้วย ซึ่งถ้าจำกันได้นะครับก็นี่แหละครับคือลักษณะของธุรกิจเครือข่าย เป็นไงครับเริ่มมองเห็นภาพหรือยังครับว่ามันมองหรือแยกแยะได้ยากมากขึ้น แต่ยังไงก็ตามนะครับถึงจะแยกแยะได้ยาก แต่มันก็ยังมีร่องรอยให้เราได้วิเคราะห์ได้ติดตามกันอยู่ นั่นก็คือรูปแบบเดิมๆของแชร์ลูกโซ่หรือที่มาของรายได้นั่นเองครับ ถึงแม้จะมีสินค้าก็จริงนะครับแต่ธุรกิจพวกนี้มักมีสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ แต่มีราคาแพง สมมุติว่าถ้าสินค้าราคาแพงนะครับแต่คุณภาพแย่เพื่อนๆอยากจะซื้อไหมล่ะครับ ซึ่งมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าถ้าต้องการระดมทุนให้ได้มากๆก็ต้องหาจากช่องทางอื่นเพียงแต่ว่าสินค้าและบริการเหล่านี้ถูกนำมาเพื่อบังหน้าหรือเพื่อให้ดูถูกกฎหมายก็เท่านั้นเองครับ แต่ยังไงนะครับก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องเดิมๆนั่นก็คือการระดมทุน หรือหวังผลกำไรให้ได้มากๆนั่นแหละครับ ดังนั้นที่มาของรายได้จึงมาจากรูปแบบเดิมๆนั่นก็คือมาจากการแนะนำคนใหม่เพียงแต่ว่าธุรกิจแอบแฝงพวกนี้นะครับจะมีสินค้าและบริการเข้ามาแจมด้วยเฉยๆหรือบังหน้านั่นเองครับ เป็นไงครับหวังว่าคงไม่งงกันนะครับแต่ถ้ายังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับผมมีวิธีการสังเกตแบบง่ายๆมาฝากครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่านี่เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับซึ่งบางครั้งบางข้อนะครับอาจไม่ใช่ก็ได้ งั้นลองไปฟังแนวทางของผมกันดูครับ หนึ่ง ธุรกิจพวกนี้นะครับมักจะมีสินค้าที่ไม่มีคุณภาพแต่มีราคาแพง และมีสินค้าเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นแหละครับ สอง ที่มาของรายได้ อันนี้ต้องดูให้ดีนะครับเพราะถ้าจะให้ดีมันต้องมาจากการซื้อสินค้าเท่านั้น ไม่ใช่การแนะนำคน ข้อที่สามอันนี้ก็ถือว่าพื้นๆเลยก็แล้วกันนะครับถ้าจะสร้างธุรกิจให้มั่นคงในระยะยาว จะต้องทำให้น่าเชื่อถือจริงไหมครับ แต่มีหลายบริษัทนะครับที่บอกว่ามีทุนจดทะเบียนสูงเลยเป็นร้อยล้านเลยก็ได้แต่ทำไมถึงเช่าตึกคนอื่นอยู่หรือสร้างเป็นออฟฟิศ ก็ประมาณนี้แหละครับแนวทางของผมซึ่งถ้าจะให้เข้าใจกันมากขึ้นผมแนะนำให้ไปศึกษาธุรกิจเครือข่ายให้ชัดเจนเอาให้รู้เอาให้เข้าใจกันไปเลย รับรองเลยนะครับแชร์ลูกโซ่หรือธุรกิจแอบแฝง จะไม่มีทางได้รับประทานเงินของเพื่อนๆแน่นอนครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับใครอีกหลายคนดังนั้นนะครับช่วยกันแชร์วิดีโอนี้ออกไปถ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์กับผู้อื่นนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับผมสุรเชษฐ์ เกษมสารสวัสดีครับ